สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาแนะนำต้นกวักมงคล 3 ชนิดนะคะ ที่ควรมีติดบ้านเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ และชนิดแรกเลยนะคะ ที่ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกวักมรกตนะคะ กวักมรกตเนี่ยเป็นไม้มงคลที่มักนิยมปลูกหน้ากิจการร้านค้าค่ะ เพราะเชื่อว่ากวักสิ่งดีๆ กวักเงินกวักทองนะคะ เข้ามาให้กิจการร้านค้าของเราค่ะ สำหรับกวักมรกตเนี่ยก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นแบบว่ากวักด่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคระค่ะ ใบจะแบบว่าสั้นๆถี่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ธรรมดา แล้วก็ยังมีกวักมรกตดำด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตดำค่ะ ใบก็จะดำแบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ การขยายพันธุ์เนี่ยก็ง่ายมากๆค่ะ ก็คือเอาใบเขาเนี่ยมาจิ้มนะคะ ก็จะเป็นต้น อันนี้กวักมรกตดำที่เราขยายไว้นะ ก็จะเป็นต้นแบบนี้นะคะ เอากิ่งเอาก้านได้หมดค่ะ เราเคยทำไว้หลายคลิปก็ตามไปดูกันได้นะคะสำหรับการขยาย ของกวักมรกตค่ะ ยิ่งถ้าออกดอกนะคะ ก็บางคนก็จะขอโชคขอลาภหาด้ายแดงหาแพรสามสีมาผูกกันนะคะ ก็เชื่อกันว่าผูกแล้วก็ขอสิ่งใดเนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จค่ะได้ดั่งใจเลยนะคะ ชนิดที่2ค่ะเป็นไม้โบราณนะคะ อันนี้เป็นกวักใบโพค่ะ นิยมปลูกหน้ากิจการร้านค้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เชื่อกันว่า สามารถเรียกเงินเรียกทองนะคะ เรียกลูกค้าเข้ามาค่ะทำให้เงินทองมากมายนะคะ เรียกโชคลาภค่ะเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือโบราณเนาะเป็นไม้โบราณเลย อยู่เก่าแก่มานานสำหรับการขยายนะคะ ก็ขยายด้วยหน่อเง่านะคะ ได้หมด ใบเขาก็จะลักษณะเหมือนใบโพแบบนี้นะคะ สีเขียวสวยแล้วก็ใบเนี่ยสามารถใหญ่ได้แบบ เท่าฝ่ามือใหญ่มากเลยถ้าเราเลี้ยงดีๆเนี่ยก็ใหญ่มากๆเลย ชอบน้ำนะคะรดน้ำได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับกวักใบโพแบบนี้นะคะ ชนิดที่3นะคะก็คือกวักพระพรหมค่ะ หรือว่าบางที่ก็เรียกกวักมหาพรหมนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นกวักอีกชนิดหนึ่งค่ะ เชื่อกันว่าปลูกหน้ากิจการร้านค้าแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้บ้านเรือนเนี่ย ก็คือจะเรียกกวักแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองต่างๆค่ะ หรืออาจจะเป็นสิ่งดีๆนะคะ เทวดาดีๆค่ะ เข้ามาช่วยให้กิจการร้านค้าของเราเนี่ย เจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับการขยายพันธุ์เนี่ยก็คือตัวนี้จะขยายด้วยการใช้ไหลค่ะ ก็จะมีไหลนะคะมีต้นเล็กๆเห็นไหม พอมีไหลเนี่ยเราก็สามารถขุดไหลนะคะ เอาไปทำการขยายได้ต่อค่ะ ก็คือชำไหลต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นกวัก มหาพรหมหรือกวักพระพรหมค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกวัก3ชนิดที่ดาวมาบอกกันค่ะท่านผู้ชมสามารถหามาปลูกมา วางไว้หน้ากิจการร้านค้าหน้าบ้านนะคะ เพื่อช่วยเป็นสิริมงคลเรียกเงินเรียกทองเป็นไม้มงคลค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยทำให้บ้านมีความร่มรื่นและยังช่วยฟอกอากาศดีด้วยค่ะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะสำหรับกวัก3กวักแบบนี้ก็ลองหามาปลูกกันดู สวัสดีค่ะ